ไหน
อ้าวจริงๆมันจะอยู่ตรงนี้ แต่มันไม่ยอมไหล
อ๋อ มา ไหน
เลยปั้ง
มาแล้วอ๋อเมื่อกี้มันติดอยู่มั้ง
สวัสดีครับวันนี้โทริจากช่องโทริพานั่งรถไฟวันนี้โทริจะมาทุกคนมารีวิวลูกอมลูก Lotte ดูซิว่าจะเป็นยังไงมันจะเป็นแบบที่หยอดบัตรเหมือนตู้ ATM เลยนะครับเรามาลองแกะกันเลย อาบบียิ้มหิว ทามะ อาบกี้ แต่โทริค่อยทิ้งก็แล้วกันนะดู มาหยอดเฮ้ยแน่นจังเลยอ่ะ อ๋อ แล้วก็เอาแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูใกล้ๆกันนะครับ เทเลโฟน ฮัลโหลฮัลโหล นี่ อันนี้ telephone ก็ไม่มีเสียงด้วยนะครับ ส่วนนี่ ตรงนี้ก็จะมีบัตรให้อยู่อันหนึ่ง ทุกคนถ้าเกิด อันนี้เขาอ่านว่า telephone ก็คือให้ใส่บัตรเข้าไป แล้วจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า อะไรเนาะอะไรเนาะ อะไร อะไร ไม่ลุ้นกัน แรงยังไม่พอ ยืด โอ้โหออกมาไงเนี่ย15 เมตร ทุกคน ไม่เป็นไร สีเหลืองสีที่สุดเนี่ย เรายัง ติดกับได้ ทุกคน รสชาติก็แปลกๆอร่อยอร่อย เปรี้ยว
สรุปว่ามันแปลกมันอร่อยหรือว่ามันยังไงคะลูก
ทั้งคู่เลย
ทั้งคู่เลยเหรอคะ
เอามา
เอาใหม่ กดกึ้งใช่ไหมคะ
ใช่ กำลังจะออกมา
โทริซื้อมาเท่าไหร่คะเนี่ยอันนี้
จำไม่ได้
จำไม่ได้
ประมาณ60 บาท
ประมาณ60บาท
ใช่หรือเปล่าจำไม่ได้นี่เดา
โทริซื้อที่ไหนคะ
ซุปเปอร์มาร์เก็ต ที่แถวเอสขนาดอะไรประมาณนั้น
เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรคะลูกน้องโทริ
นี่ไง
เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตของเกาหลีเนาะที่โทริไปดูวันนั้นมา
ทุกคน ทำไมถึงไม่ยอมออกมาเนาะ ช่วยกันหน่อย คนเอาอุ๊ยทำไมถึงไม่ไหลมาเนาะทุกคน มีเหลืองหนึ่งเหรอ อร่อยจังเลยอ่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งช่องโทริพานั่งรถไฟให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย